ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากวัดหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะฮะ แต่อยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อวัดม่วงกันนะครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ เออวันนี้เป็นวันที่เละอีกหนึ่งวันครับผม ฝนดันตกก็ได้นะครับ นะครับ คนก็มาเที่ยวที่นี่เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้ฮะ หาเวลาว่างมานมัสการหรือกราบไหว้หลวงปู่ทวดกันได้นะครับ ครับตอนนี้เขายัง ก่อสร้างไม่เสร็จนะฮะ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะฮะ พื้นที่ใหญ่มากครับ คาดว่าถ้าก่อสร้างเสร็จแล้วนี่น่าจะเป็นสถานที่เที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะฮะที่สวยงามนะครับ เพราะผมรู้ว่าชาวไทยชอบทำบุญกันนะครับ ครับตอนนี้เราจะเดินทางต่อไปยังวัด ม่วงกันนะฮะ ตอนนี้เราหลุดไฟแดงมาแล้วนะฮะ อ่างทองอีกสองกิโลเมตรนะครับ เรายังไม่เห็นป้ายวัดม่วงนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ที่จริงเราควรจะถึงตั้งนานแล้วนะฮะแต่เรา แวะปั๊มกันนานไปนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าวัดม่วงกันแล้วนะครับ ทางเข้าวัดม่วงนะครับ อ่าเราถึงทางเข้าวัดม่วงแล้วฮะ อ๋อทางเข้ากับทางออก ใช้คนละทางกันนะครับ ครับมีคลองส่งน้ำนะฮะยาวน่าจะยาวถึงในตัววัดเลยนะฮะ เราเลี้ยวขวาเข้าวัดม่วงนะครับ บ้าน หัว กงเกวียนนะฮะ ที่นี่นะฮะ เราได้มาถึงวัดม่วงแล้วนะครับ วัดม่วงที่อ่างทองนะฮะ เราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับณบัดนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดม่วงแล้วนะครับ เดินทางทั้งวันนะครับวันนี้ ออกมาจากบ้านนะครับเที่ยงกว่านะครับ บริเวณวัดนะฮะ ที่กว้างครับลานจอดรถครับ มีตลาดข้างวัดนะฮะทางเข้าวัดนะครับมีตลาด ให้เลือกซื้อของฝาก บ้านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเดินชมในวัดกันนะฮะ ลูกชายจอห์นซนออกมาแล้วนะฮะ สวยงามนะครับที่นี่สร้างกำแพงโบสถ์นะครับ เป็นรูปบัวเลยนะฮะ น่าชมครับผม นะครับตอนนี้เรา ชมร้านค้านะฮะที่อยู่ในวัดนะ เรากำลังจะเดินไปที่รูปปั้นต่างๆนะฮะ พื้นที่วัดนะฮะอันนี้ เรามาด้านหน้าโบสถ์แล้วนะครับ ทำกำแพงสวยดีฮะที่นี่ ถ้าทางจะลงทุนไปเยอะนะครับ รู้สึกว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปเดินเล่นในโบสถ์นะครับ ไม่อนุญาตให้ให้เดินเข้าไปนะฮะ รูปที่หน้าโบสถ์นะฮะเป็นมังกรนะครับ เป็นรูปมังกรนะฮะหน้าโบสถ์นะครับ นะฮะเข้ามาจะเห็นรูปปั้นตามนักษัตรต่างๆนะฮะที่ ปีกุลนะฮะเริ่มต้นนะครับ จนถึงทางนู้นนะยาวไปทางนู้นนะ รูปปั้นเยอะเลยนะฮะ นะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ ตรงกลาง อยู่ตรงนั้นนะกลางนะฮะซึ่งมีเทพเจ้าเยอะนะครับ ซึ่งผมคงบอกไม่หมดนะฮะ แต่มีเทพเจ้าเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ณวัดม่วงนะครับ นะครับมีรูปปั้นเฮ่งเจียนะฮะ เอ่อหนังเรื่องไส้อิ๋วนะฮะ นะครับ มีเสียงเอ่อล่มบินนะครับเรียกเขาเรียกว่าล่มบินนะครับเขาเล่นกันนะฮะ เฮ่งเจียนะครับตือโป๊ยก่ายนะฮะ เห็นไหมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ เข้ามาอยู่ด้านในตัววัดแล้วนะฮะ ที่นี่เขาถือว่าเอาช่างศิลป์มาปั้นรูปปั้นเยอะเลยนะฮะ ถ้ามากลางคืนอาจจะน่ากลัวไปนิดนึงนะครับ ครับล่มบินครับผม คนแถวนี้น่าจะนิยมเล่นล่มบินนะฮะ ลูกชายผมสนุกสนานเลยนะครับ เทพเจ้าต่างๆนะฮะ ครับเราก็เดินดูเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เรายังไม่ได้ไปที่องค์พระประธานองค์ใหญ่นะฮะตอนนี้เราอยู่ณจุดประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะของเมืองอ่างทองนะฮะ รวมอยู่ในวัดนี้นะฮะ เห็นไหมครับ รูปปั้นเยอะแยะเลยนะฮะ ประวัติศาสตร์ไทยนะครับ สู้กับพม่านะฮะ สู้กับพม่ารามันนะฮะ นะครับ บันทึกพยายามบันทึกให้ครบนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พระประธานองค์ใหญ่นะครับ นี่คือการสู้รบ สมัยก่อนนะครับ นะครับ รูปปั้นพระอภัยมณีนะฮะนางเงือกฤาษีนะครับ สุดสาครนะฮะ ทำไมรูปปั้นที่นี่ไม่อ้วนนะครับ ไม่อ้วนเหมือนของจริงนะของจริงพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรจะอ้วนนะฮะ พระอินทร์สวนนะฮะ นี่คือวัดที่วัดม่วงนะครับ รูปปั้นเยอะแยะเลยนะฮะ ครับ ผมยืนอยู่ณจุดรูปปั้นที่เยอะ เลยนะฮะ แล้วก่อนกลับเราจะไปที่เปรตนะฮะ เราไปกันเรื่อยๆนะฮะ จะไปที่พระประธานองค์ใหญ่แล้วนะฮะ สวยงามนะครับ
Yeah, come on. Uh, uh, yeah. Here we come, here we go, taking it to the floor. Get it up, girl, let me see your body roll. Oh, show me what you got. Gonna keep, keep, keep the party hot. Hey, the music is pumping, pumping. My people are jumping, jumping. Forget your